ตื่นมาแบบเสียงหายเลยครับ
อ่ะเป็นยังไงพี่พี่ณเดชน์หลังจากปิดฉากแล้วฟ้าจรดทรายเสียงเราก็ไปพร้อม
ไปพร้อมกับวัตถุทรายเลย
ฟ้าจรดทราย
ก็หลังจากที่โชว์จบก็มี after party กันมีแจกของรางวัลจับฉลากครับกรีดการ์ดแล้วก็มีโชว์เซอร์ไพรส์จากทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยครับก็กรีดการ์ดกันก็เลยใช้เสียงเยอะหน่อยคืนนั้นแต่ว่าสำหรับฟ้าจรดทรายนี่เรียกว่า วันสุดท้ายนี่เรายังรู้สึกว่ามันไม่ใช่วันไม่ใช่รอบสุดท้ายอยู่เลยครับมันเหมือนกับว่าเราผูกพันกับละครเวทีมาเกือบปีหนึ่งครับเพราะฉะนั้นยังหวนคิดถึงอยู่ตลอดเวลาความรู้สึกเรายังยังรู้สึกว่าอยากกลับไปเล่นอยู่อะไรเงี้ยครับอยากกลับไปโชว์อยู่
เห็นบอกว่ารอบสุดท้ายก็คือจัดเต็มมาก
จริงๆความรู้สึกข้างในมัน มันพรั่งพรูอยู่ครับสำหรับสำหรับสองรอบสุดท้ายอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งวันศุกร์ก็คือเป็นรอบของพี่กบรอบสุดท้ายนะเพราะพี่กบติดงานอะไรเงี้ยก็ ความรู้สึกมันเหมือนแบบมันไม่อยากให้แต่ละคนจากไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราผูกพันกันมากไม่แม้กระทั่งทีมงานทั้งนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ผมได้มีโอกาสเข้าไป ไปอยู่ด้วยเลยดีใจมากๆ
Fulfill ไหมคะณเดชน์มันแบบว่าเป็นฝันของเราอันหนึ่งที่อยาก
รู้สึกว่า <clears throat> การได้เล่นละครเวทีนี่สอนอะไรเราเยอะมากครับทั้งการทำงานกับกับคนอื่นๆนะครับแล้วก็ความรับผิดชอบ เอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการแสดงด้วยอันนี้น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่าเออเราเราไปเติมพลังให้กับตัวเองเราไปเรียนรู้จากคนอื่นๆที่เขามีประสบการณ์มากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเอ่อถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ ที่สูงสุดในชีวิตสำหรับตัวผมรู้สึกรู้สึกว่านี่นี่เป็นอีกหนึ่งงานที่ที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจมากๆที่เราได้ได้ทำมันแล้วเราก็ทำมันให้เต็มที่ในทุกรอบ เท่าที่เราสามารถทำได้อะไรเงี้ย
อยากจะกลับไปเล่นอีกไหมถ้ามีแบบ
มี stage มี
เออ
stage
จริงๆก็อยากกลับแต่ว่าไม่รู้คนจะอยากดูหรือเปล่า ถ้าถ้าอยากดูก็คงจะได้กลับไปถ้าอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ ถือว่าเต็มที่ไปแล้วแล้วก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วก็ ปีหน้าก็คงจะมีอีกโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ที่ที่กำลังรอเราอยู่ด้วย
แต่อยากกลับไปเล่นนี่มีคิวหรือเปล่า
ไม่มีแล้วครับตอนนี้
<laughs> เพราะว่าปีหน้าแน่นมาก
ปีหน้าทั้งธี่หยดสามทั้งอะไรอีกหลายหลายอย่างก็มีเยอะครับปีหน้า
เออ
มันก็เลยตอกย้ำคำว่าไม่มีอะไรที่ณเดชน์ทำไม่ได้
เอ่อไม่หรอกครับผมว่าจริงๆแล้วถ้าทุกคนได้มีโอกาสมาอยู่ในในโอกาสแบบผมว่าผมว่าทุกคนทำได้เหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าเอ่อเราไม่ได้เก่งได้ได้ด้วยตัวเราเองแต่ว่าเราโดนคนรอบๆข้างที่คอยแบบ แนะนำคอย สอนอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เราไปถึงจุดๆนี้ได้อะไรเงี้ยผมว่าเอ่อ เป็นเป็นอย่างนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อย่างการแสดงละครเวทีมันมาเติมเต็มหรือว่ามันมาช่วยอะไรในศาสตร์ของละครภาพยนตร์บ้าง
เอ่อ จริงๆแล้วส่วนตัวรู้สึกว่า การไม่คาดหวัง กับผลผลตอบรับของการของการแสดงคือ ในแต่ละรอบอะครับบางทีเรารู้สึกว่ารอบที่แล้วเราเล่นแบบโคตร feel เลยอะฉากนี้แบบตรงนี้แบบอื้อหือมันอิ่มใจมากๆแต่อีกวันหนึ่ง ทำไมมันไม่มาทำไมมันตรงนี้มันไม่ใช่ทำไมตรงนี้มันไม่ ไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ คือคนดูอาจจะไม่รู้หรอกแต่ว่าข้างในครับเอ่อเราอาจจะมี เอ่อ doubt ในตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งส่วนตัวเรารู้สึกว่าการที่จะ let it go ไปให้ได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมาก การดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ในปัจจุบันให้ได้เนี่ยมันยากมากๆ แต่ว่าพอประสบการณ์ที่เรามีเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆรอบมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วก็เอาไปพัฒนาใช้กับการการแสดงได้
อืม
ถือว่าเป็นปีปังๆปีทองของณเดชน์นะธี่หยดก็ปังละครเวทีก็
จะว่าอย่างนั้นก็ก็ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ปีที่มีงานที่ที่ค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะเยอะมากอะไรเงี้ย
แต่เป็นปีที่ได้ทำอะไรใหม่ๆ
ใช่ทั้งพากย์เสียงมูฟาซาทั้งละครเวที แล้วก็ภาพยนตร์ธี่หยดอีก เอ่อผมว่าก็ ก็ดีครับที่ที่เรายังมีโอกาสได้ทำงานอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย
แต่ปีหน้าก็ดูมันจะต้องมีอะไรใหม่ๆอีกนะคะ
ท้าทายเข้ามาอีก
ปีหน้าก็มีครับมี มีมี มีแต่พูดไม่ได้ครับมีมีครับมี
อ่า
อ่ะอย่างที่พูดได้ก็คือ
ครับมี
ติดตามติดตาม
ธี่หยดสาม
ธี่หยดสามใช่อันเนี้ยมีแน่ๆครับ
โปรเจกต์พิเศษ
ใช่ครับ
อ่ะแต่ว่าใดๆ Happy birthday
เออร้องอีกแล้วไม่หรอก
Hey to you
Happy birthday
Happy birthday to you
เอาอีกแล้ว
ขอบคุณครับ
อ่ะ
อ่ะ
วันเกิด
เป็นยังไงบ้าง
เพิ่งผ่านมา
ปีนี้คือฉลองแบบครบองค์ประชุมเลยปกติจะแบบฉลองกันสองคนริมระเบียงอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวาน ใช่ ก็ คือช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ได้เจอเพื่อนเลยนะครับน้อยมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าวันเกิดนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยครับก็ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่า
ค่ะ
เอ่อเอาทั้งของขวัญมาให้ทั้งมา enjoy dinner ด้วยกันอะไรเงี้ยครับสนุกมากเมื่อคืนครับ
ในไทยน้องย่ายังอยู่ไหมคะ
ฮะ
ในไทยลูก
เนคไท
น่ารักมากน่ารักมาก
หน้า มันเป็นไงคะ moment ที่เห็นว่ามันเป็นหน้าเรานะ
ฮะ ก็แบบเซอร์ไพรส์อยู่ครับผมครับน่ารักมาก
คือคือเขาทำเพื่อแล้วแต่ไม่ได้บอกเราตั้งแต่แรกเงี้ยเหรอ
ไม่บอกไม่บอกครับเขาก็บอกว่าเขาใส่เนกไทมาแล้วก็บอกเห็นหรือยังเห็นหรือยังผมก็อะไรเห็นหรือยังนี่ไงเนกไทอะไรเงี้ย
เออ
น่ารัก
แล้วของขวัญชิ้นพิเศษพอบอกได้ไหมคะแบบของขวัญชิ้นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เออ ไม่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 มีอะไรพิเศษครับ
แต่แต่เห็นน้องย่าโพสต์บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเลย
ครับครับก็มี plan ไว้ว่าว่าจะไปเที่ยวปลายปีนี้ครับ
อืมเพราะว่าเป็นเพราะปีที่ผ่านมาเราไม่ค่อย
ใช่ก็ไม่ค่อยไม่ได้มีเวลาให้เขาเลยครับก็ก็รู้สึกว่า เนี่ยแหละครับผมก็ แต่เขาก็ support นะครับแม้กระทั่งเราทำงานหนักๆเราทำงานทุกวันอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่าแบบ แบบรู้สึกแบบ เอ่ออะไรไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกไม่เลยไม่เขารู้สึกว่าแค่แบบ แค่ได้อยู่ด้วยกันหรือว่าได้ได้เห็นหน้ากันในทุกวันนี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยเวลาก็เข้าใจว่าเวลาเวลาที่เราต้องทำงานเราก็มีเวลาที่เขาต้องทำงานจริงๆก็มีอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าแบบเขา support เราอยู่ตลอด
เขาให้กำลังใจในทุก moment ของเรา
ใช่ครับใช่ ไปดูหลายรอบมาก
แล้วก็ถามว่าเขาไม่ดูกี่รอบ
กรี๊ดทุกรอบครับ
กี่รอบ
เล่นเล่นเองได้แล้ว
ดูเจ็ด แปดเจ็ดรอบแปดรอบครับประมาณนี้
อื
ใช่ครับ
ม
เขาจำ dialogue เราหมดได้แล้วมั้ง
เขาผมว่าเขาไม่มีสมาธิเพราะเขาแบบดู ว่าจะจูบกี่ครั้งบนเวที
อ่าถ้า ถ้าถามกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าถ้าพี่ณเดชน์จูบเยอะเขาก็จะไปเอาคืน
เออ
แต่นี่มันคือรอบสองหมายถึงอีกรอบนึงมันเพิ่มรอบมา
เออ
เขานับเขานับไปแล้วครับว่าต้องจูบคืนกี่รอบครับ
เออระหว่างจูบกับซิกแพคเราน้อง
<laughs>
เขาคอนเซนเทรตอะไรมากกว่ากัน
อะไรมากกว่ากัน
ฮะ
ระหว่างจูบกับซิกแพคเรา
เขาก็คงแบบว่า เออไม่หรอกครับเออเขาจะคอยดูว่า เออจะเกร็งซิกแพคเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อ่า
ประมาณนั้น
เออถ้าอย่างนั้นเห็นว่าได้เลิกแต่งงานแล้วด้วย
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับได้ฤกษ์แต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ
พอจะ
ไปดูกันเองก็ ไปนั่งดูกับแม่แก้ว
อ๋อใช่ใช่
หาวันกันเอง
เออ
ก็ดีครับได้ทำอะไรกันเองแบบนี้มันก็มันก็รู้สึกว่ามันมันมีคุณค่าแล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็ เอ่อเฝ้ารอที่จะให้ถึงวันนั้นเร็ว
พอจะบอกแง้มๆได้ไหม
อืม
ๆยังไม่บอกดีกว่า
เออ
เหมือนเหมือนวันนั้นน้องแบบแบบโป๊ะ
แอบบอกโป๊ะปีมาแล้ว
ฮะ
น้องแอบโป๊
นางโป๊ะปีมาแล้ว
วันลอยกระทง วันลอยกระทงนางบอกมาแล้วว่า
อ๋อ
ปีสอง
หกเก้า
ปีหนึ่ง
พัน
นะ
หกเก้าหกเก้า
หกเก้าใช่
เก้าปีเก้าใช่
เก้าต้นปีหกเก้า
ปีหกเก้า ปีหกเก้า
แต่
ก็ก็ยังมีเวลาเตรียมตัวใช่ไหมคะ
เอาจริงปีเดียวผมว่าก็ยังเสียวกันอยู่เลยว่าจะทันหรือเปล่าเพราะนี่เดี๋ยวก็จะข้ามปีแล้วใช่ไหมฮะ
เออ
ปีหน้าก็ต้องเตรียมงานเตรียมอะไร ก็ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วกัน
หรือว่ามีต้องมีหลายพิธีถูกปะ
ใช่ครับมีมีขอนแก่นแล้วก็มีที่บ้านเขาที่ออสโล
อืม
เออ
นะครับแล้วก็ มีที่กรุงเทพอะครับ
อย่างนี้การเตรียมงานคือเรือนหออยู่ในแผนด้วยไหมหมายถึงว่าต้องสร้างไปพร้อมกันหรือว่า
เอ่อจริงๆ plan ไว้เหมือนกันครับว่าจริงๆน่าจะต้องเริ่มทำแล้วเพราะว่าเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะยืดยาวไปสำหรับสำหรับตัวบ้านแต่ว่าตอนนี้ยังหาคนออกแบบไม่ได้เลยเอ่อสถาปนิกคนไหนติดต่อได้นะครับผมถ้าใครอยากจะโชว์งานฝีมือนะฮะเอ่อติดต่อมาได้ครับผม
ฝากฝากงานเหรอ อ่ะ
กำลังหาทีมอยู่ฮะ
อ่ะ
เออ
จริงๆมันยากมากการที่ต้องออกแบบเรือนหอแล้วต้องอยู่กันสองคนความลงตัวหรือว่าความคิดเห็น
มันต้องอืม
ผมว่าไม่ไม่ไม่ยากนะครับไม่ยากครับคือ คือเหมือนกับ รู้กันแล้วอะครับว่า ว่าเราจะแบบเอ่ออยู่ด้วยกันแล้วแล้วมีความสุขยังไงอะไรเงี้ย คือต่างคนก็ต้องต่างพึ่งพากันนะครับอะไรที่ผมทำไม่ได้เขาทำได้ผมก็ต้องพึ่งเขาอะไรเงี้ยครับอืม
แสดงพวกเราก็ไปไปด้วยกัน
ไม่ได้
ลงตัวด้วยกันแล้ว
ใช่ผมว่าผมว่าก็ทุกวันนี้ก็ก็อยู่ด้วยกันก็ถือว่าก็ถือว่าลงตัวนะครับอืม เพียงแต่ว่าผมเป็นคนตื่นเช้าแค่นั้นแหละ
อ่ะ
ตื่นเช้ามากผมเป็นคนตื่นเช้ามาก
อ่ะ
แล้วผมก็จะชอบไปออกกำลังกายตอนเช้าๆอะไรเงี้ย แล้วเอ่อบางครั้งแบบบางทีเขาอาจจะนอนดึกอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ นอนไม่พอบางทีเราก็ต้องรู้จักแบบ balance ว่าวันนี้เราอาจจะออกไปออกกำลังกายวันนี้เราอาจจะไม่ออกเช้าเราไปออกด้วยกันตอนบ่ายแทนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอยากไปออกด้วยแหละ ใช่ๆ
เอ่อ
ก็คือ
อ้าวสมมุติถ้าต้องแต่งงานจริงๆตื่นมาเขาจะทำอาหารให้เราไหมหรือเราทำให้เขา
คือเขาอะถ้าสมมุติว่าเขารู้ว่าผมจะกินอะไรอะเขาจะอยากทำให้ทุกครั้ง
อืม
แต่เราก็บางทีก็ไม่ได้อยากจะรบกวนเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำไม่ได้ก็แค่เจียวไข่เองอะพี่บางทีแต่ว่าเขาอะอยากทำให้
อ่าไม่อยากให้ อ่า
คือถ้าถ้าเขาลงมาแล้วเขาเห็นว่าเราทำอาหารอยู่เขาก็จะแบบมานี่เถอะเดี๋ยวทำให้อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ก็เหมือนเริ่มก็เริ่มปรับตัวปรับจูนกันมาก
ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วมัน ผมว่าอยู่อยู่ด้วยกันแบบมันจะมีทั้งความเป็น เป็นเพื่อนเป็น เอ่อคนที่คอยแนะนำ แนะนำกันเวลาที่เอ่อเราต่างคนต่างทำอะไรที่มันอาจจะเอ่อไม่เหมาะสมไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็คุยกันตรงๆแล้วพอมันเคลียร์จบวันต่อไปมันก็มีแต่ความสุขแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องมาเก็บไม่ต้องมาอุบอิบอะไรแบบข้างในแล้วไปบ่นกับ คนอื่นหรืออะไรเงี้ยเข้าใจไหมเรามีอะไรเราก็พูดกันตรงๆเลย
โอเคครับ
ก็ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัะ
บ
ขอให้ณเดชน์มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะเด็กต้องอวยพรค่ะณ
ขอให้ปังๆนะคะ
ขอบคุณครับ
เดชน์ต้องอวยพรปีใหม่ค่ะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่เรา
เอาเหรอ
อวยพรปีใหม่พี่
เราอวยพรวันเกิดเอ
อ่ะ อ่ะ อวยพรปีใหม่
อ
โอเคครับก็สวัสดีปีใหม่คนไทยทุกคนนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับผมสวยขึ้นรวยขึ้นหล่อขึ้นขอให้ถูกลอตเตอรี่ทุกงวดนะครับผมกลับบ้านแล้วขอให้ปลอดภัยนะ
สา
สาธุสาธุ
ครับผม
รีบสาธุเลย
<laughs> ขอให้มีปีเอ่อสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดที่สมบูรณ์พูนสุขครับ
อ่าขอบคุณนะค
Happy New Year
ณเดชน์
ะ
อันนั้นเด็กเด็ก
มีเลขในดวงใจไหมคะ
อันนั้นเด็ก
ให้ใครไปไม่เคยถูกสักคนเลยพี่
นั้น เด็กเขาดีจ้า